สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุมิตรา แก้วสว่าง รหัสนักศึกษา หก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ นักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเกี่ยวกับ The Business Model ซึ่ง The Business Model ของดิฉันมีชื่อว่า Go Travel ซึ่ง Go Travel เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวภายในประเทศค่ะ ซึ่งดิฉันได้ใช้การสำรวจโดยใช้แบบฟอร์ม ดับเบิลยู เอช Question เพื่อเป็นคำถามเพื่อจะหากลุ่มลูกค้า ช่วงอายุ และความต้องการของกลุ่มลูกค้าค่ะ ซึ่งได้ผลดังนี้ หนึ่ง Who ใครซื้อ พบว่าจะเป็นทุกช่วงวัย ทุกช่วงอายุที่ต้องการจะพักผ่อน สอง What ซื้ออะไร ต้องการที่จะซื้อแพ็กเกจที่ประหยัด ราคาสบาย และใช้ในการพักผ่อนได้ค่ะ สาม Why ซื้อทำไม เหตุผลคือเพื่อใช้เวลาในวันว่าง เวลาหยุด หรือช่วงปิดเทอม เพื่อใช้เวลาที่อยู่กับครอบครัว สี่ Who Who ในที่นี้หมายถึงใครมีอิทธิพลในการตัดสินใจ ผู้ที่มีอิทธิพลในการตัดสินใจก็คือตัวเราเอง หรือบุคคลที่อยู่รอบข้าง เช่น สามี ภรรยา ลูกๆ ต่อไปข้อที่ ห้า When ซื้อเมื่อไหร่ ซื้อเมื่อมีช่วงเวลาที่หยุดยาว เป็นเวลาแห่งการพักผ่อนช่วงปิดเทอม หก Where ซื้อที่ไหน ซื้อผ่านทางซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ เว็บไซต์ เว็บที่ใช้ในการจองการท่องเที่ยว หรือผ่าน ไลน์ Official ค่ะ และต่อไปเป็นข้อสุดท้ายใน ดับเบิลยู เอช Question คือ How ซื้ออย่างไร โดยการที่จะตัดสินใจเลือกซื้อคือดูจากรีวิว ลักษณะทัวร์ที่เหมาะสมกับเรา สถานที่ที่ต้องการ และความสะดวกสบายค่ะ และต่อมานะคะเป็น บี เอ็ม ซี หรือ Business Model Canvas ซึ่งเป็น บี เอ็ม ซี ฉบับใหม่ที่ได้รับการปรับปรุง หลังจากใช้แบบสอบถาม ดับเบิลยู เอช Question ค่ะ เพื่อปรับให้เหมาะสมอีกมากขึ้นค่ะ หนึ่ง Customer Segment โดยการปรับให้เหมาะกับทุกช่วงวัย ทุกเพศ ผู้ที่ต้องการใช้เวลาพักผ่อน และนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศ ซึ่งปรับใหม่จากฉบับเก่าที่ระบุเพียงช่วงอายุถึงช่วงวัยรุ่นถึงวัยกลางคนคือ สิบแปดถึงยี่สิบ ปีค่ะ เราต้องการที่จะขยายช่วงอายุให้มากขึ้นค่ะ และในส่วนของข้อ สอง Value Proposition เพื่อเป็นแพ็กเกจที่หลากหลายและตอบโจทย์มากขึ้น เช่น แพ็กเกจท่องเที่ยวเป็นครอบครัว เป็นหมู่คณะ หรือเดี่ยว มีไกด์เพิ่มเพื่อความต้องการ สอง การท่องเที่ยวที่ให้สัมผัสความหลากหลายของสถานที่ เพื่อให้มีประสบการณ์ที่มากขึ้น สาม แพ็กเกจที่มีความหลากหลายในหลายราคา ซึ่งเพิ่มมาจากข้อเดิมในด้านของความหลากหลายมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของข้อที่ สาม Channel ช่องทางในการที่จะซื้อ โดยช่องทางในการที่จะซื้อของ บี เอ็ม ซี ฉบับใหม่ มีความคล้ายคลึงกับ บี เอ็ม ซี ฉบับเก่าค่ะ คือ หนึ่ง ช่องทางสื่อออนไลน์ สอง เว็บไซต์แอปจองทัวร์ สาม เอเจนซี่ท่องเที่ยว ซึ่งเว็บทางสื่อออนไลน์ยกตัวอย่างเช่น TikTok Instagram ไลน์ หรือเว็บไซต์ใน Google ต่างๆ ค่ะ และต่อไปข้อที่ สี่ Customer Relationship มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ระบบจองผ่านทางออนไลน์ที่ง่ายและสะดวกสบาย สอง ให้คำแนะนำผ่านออนไลน์ สาม ส่วนลดในระบบสมาชิก สี่ ส่วนลดในช่วงเทศกาลต่างๆ ซึ่งใน บี เอ็ม ซี ฉบับใหม่จะเพิ่มไปในส่วนของส่วนลดของเทศกาลต่างๆ ค่ะ ต่อไปข้อที่ ห้า Revenue Stream คือขายแพ็กเกจทัวร์ ค่าบริการนำเที่ยว รายได้จาก partner เช่น ร้านอาหาร โรงแรม ซึ่งมีเนื้อหาดังเดิมใน บี เอ็ม ซี ฉบับเก่าค่ะ หก Key Activity มีออกแบบแพ็กเกจทัวร์ การตลาดออนไลน์ ดูแลลูกค้าในด้านต่างๆ และเครือข่ายในท้องถิ่นที่เริ่มสร้างขึ้นค่ะ ต่อมาข้อที่ เจ็ด Key Resources คือ หนึ่ง มีการมีไกด์ที่หลากหลาย ระบบจองออนไลน์ที่สะดวกสบาย และความร่วมมือของชุมชนค่ะ แปด Key Partner จะต้องมีโรงแรมที่พัก ร้านอาหารท้องถิ่น ขนส่งและการเดินทาง และแหล่งชุมชนของการท่องเที่ยวค่ะ เก้า Cost Structure ในส่วนของค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายนั้น หนึ่ง ค่าการตลาด ค่าเดินทาง ค่าไกด์พนักงาน ค่าระบบเว็บไซต์ ค่ากิจกรรมเสริม และค่าโฆษณาของผลิตภัณฑ์และสินค้าที่เป็นแพ็กเกจทัวร์ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ